ที่ วันนี้ก็เคไม่ได้มาทำคลิปตั้งหลายวันเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไข้ไม่เลยไม่ได้มาทำ วันนี้มาอยู่กับ Minecraft วันนี้แต่จะไปรีวิว mod EP ที่1มี2 mod นะจ๊ะ จะมี mod อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังได้เลย ม็อบแรกเป็นม็อบ fairy นะจ๊ะทำอะไรบ้างเอาก็ใส่ไงจ๊ะเอา เออว่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะบินให้ดูนี่นะจ๊ะ กัน เอาไม่ใช่ อ่ะเราอยู่ตัวสูงๆแล้วเราก็ อ้าว อ้าว เดี๋ยวมันต้องใช้ เจ้าตัวนี้นะเป็นการบินนะ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันต้องใช้ตัวการบิน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ อ้าว ลอง เดี๋ยวเราจะ อยู่บนต้นไม้นะ อยู่บนต้นไม้ชึบ อุ้ยมันไม่ได้ทุกคน อ้าว อ้าว มันไม่ได้ เราเอาสอง อ้าว มันไปไม่ได้อะมันต้อง อุ๊ย มันบินไม่ได้อะทุกคน บินไปไม่ได้จนกว่าเรา เดี๋ยวเราจะวางตรงที่สูงๆดูนะเพื่อจะไปได้ ชึบ มีที่ตั้งตัวก่อน แล้วก็ ชึบ ก็ไปเลยแล้วก็นี่ไง ไปแล้วบินแล้ว นี่มันโอ้สวยมาก โอ้อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ก็รีวิวแค่นี้นะจ๊ะ ไปม็อบต่อไปม็อบ mermaid โอเคนะม็อบ mermaid เราจะ เอาออกมาไม่ครบนะจ๊ะก็ต้องขอโทษด้วย ใครอยากเห็นเต็มๆเนี่ยก็ไปโหลด mod เอาเองนะจ๊ะ ทะเลเดี๋ยวเราหาทะเลก่อนม็อบ mermaid นะจ๊ะ ม็อบ mermaid เอ้ามาอยู่กลางโลกเหรอ ก็คือแบบการที่เราจะ มาใส่เลย แล้วเราชอบอันนี้มากเลย มันก็จะแบบเอ้ยนี่ไง ทะเลใช่ไหมนี่ไงเจอ แล้วก็ลง น้ำนี่ แล้วก็จะไปว่า จะว่าย ค่ะ ที่เราจะว่ายน้ำ ต้องกด เราจะว่าย เวลาจะว่ายน้ำเราต้องกด นี่ หาง mermaid นะจ๊ะทุกคน ขอลองอันต่อไปสิ อันนี้เอ้ยอันนี้เลิศเลิศมาก เลิศมากเลยจริงๆเลิศมาก เลิศสุดๆเลยเลิศพอใช้ <laughs> เลิศพอใช้อ่ะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ เลิศ I love you เลิศ เลิศ I love you five name is the whole เลิศมาก <coughs> โอเคนะคะตอนนี้เราก็แค่มารีวิวม็อบนางเงือก fairy แค่นี้นะเดี๋ยวจะมีภาค2อยู่ตอนที่2จะเป็นม็อบอะไรก็ ดูเอานะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ เอ้า